สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทั้งในและต่างประเทศเด้อ ยายแจ่มมาตะขายของ มานั่งกินไส้กรอกเจ้าของ ดูพี่น้องดู ไส้กรอก หมู ไส้กรอกอีสาน ลูกละสองบาท คนน่ะ หมูฉ่ำๆ พี่น้องเคยกินไส้กรอกแบบว่า ใส่น้ำจิ้มบ่ อยู่ภาคอีสานเฮานี่ โอ๊ย <coughs> ถ้าน้ำจิ้มบ่มีเขาเจ้าบ่กินเด้ ถ้ามาจากกรุงเทพปุ๊บ มาซื้อ เขาสิถามว่ามีน้ำจิ้มด้วยเหรอ <laughs> เอาน้ำจิ้มไหมไม่เอา ถ้าอยู่กรุงเทพเขาเจ้าสิบ่กิน แต่บ้านเราต้องมีน้ำจิ้ม ถ้าไม่มีน้ำจิ้มไม่ซื้อ ไม่เอา บักพริกหน่วยเป่งๆ ยายแจ่มบ่กล้ากินว่ะ มันเผ็ดแหม แสบท้องเป็นโรคกระเพาะ อืม มีน้ำจิ้ม ยายแจ่มก็บ่กินคือกันล่ะน้ำจิ้ม กินไส้กรอกบ่ใส่น้ำจิ้มคือกัน อันนี้สิซิมน้ำจิ้มเจ้าของ ซิมเบิ่ง อืม น้ำจิ้มหวาน มื้อนี้ มื้อนี้หมอมาซื้อ เอาไปให้ลูกชายเปรี้ยวไหมว่าซั่นน่ะ สองถุง เลยว่า ไม่เปรี้ยว แต่ว่าคนไทยเพิ่นสิชอบกินเปรี้ยวแหม คนไทยสิชอบกินเปรี้ยวเปรี้ยว ถ้าบ่เปรี้ยวเพิ่นสิบ่ค่อย หือ หือ เต็มอยู่ กินน้ำพี่น้อง มาแต่ขายของ เลยคิดอยากกินไส้กรอก มาเด้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ นี่ล่ะบ้านสวน อยู่สองเฒ่าตายาย อาชีพเฮ็ดนาอยู่ที่ บ่ผ่าน แต่บ่ได้เฮ็ดนาดอก อาชีพค้าขาย ขายหมากสีดา ขาย ไส้กรอก ขิงดองพี่น้อง ขิงดองดองเองหั่นเอง แต่ไม่กล้ากินพริก ยังแสบท้องอยู่ตอนนี้ บ่กล้ากินบักพริก เอาถ้ากบกินให้แหน่ กินหมดหน่วยนี่เลยเด้อ น่ะกินโชว์เลยโชว์เลย กินพริกให้แหน่ อืม หมดหน่วย โอ้ตาพริกอ่อนเนาะ <laughs> พริกหยวกน้อยแหม พริกหยวกแหม พริกบ่เผ็ดแหม <laughs> มื้อนี้ยาย อั่น ยายเท่งไป อั่น เล่นอยู่สระวง ขี่รถกาย เพิ่นบ่เห็นข้อย ข้อยเลยควักเพิ่น เลยกินไส้กรอกกับเพิ่นไปกินบักพริก อื้อ แสบท้องบ่กล้ากินอีกเลย ว่าแม่นบักพริกอ่อนนี่กินสองหน่วย กินสองหน่วยน้อยน้อยเด้อ กินคำละหน่วยสองหน่วยน้อยน้อยว่าแม่นอ่อนอ่อนอันนี้ล่ะแบบนี้ล่ะแสบท้อง อืม ขิงอ่อนดอง ขิงอ่อน สามโล แปดสิบบาท เอามาดองเองหั่นเอง อืม ผักแพงตอนนี้ ผักสิบโล ร้อยเจ็ดสิบบาท ที่จริงปกติแม่น มื้อวานนี่ซื้อมาแต่มื้อวาน ผักนี่ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ หน้าหนาวเนาะน้ำท่วมหลายเนาะ บ้านเราน้ำท่วมบักคัก ทางเหนือทางหยังทางเพิ่นปลูกผักอะ น้ำท่วม ผักแพงอยู่แล้ว ข้าวบ่ต้องเว้าถึงเลยภาคอีสานก็ท่วม เหนือก็ท่วม ไปตามอันนี้เนาะพี่น้อง ท่วมอีหลีบ้านอีสานเรา เหนือก็ท่วม ยายเจมเฮ็ดส้มงัวไว้มื้อเช้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ส้มงัวค่ะ อ้าย ไหลลง ส้มงัวค่ะ มื้อเช้าพี่น้องมายามเพิ่นซื้อเนื้อมาโลหนึ่งกินบ่หมดก็เลยเฮ็ดส้มไว้ อืม อืม เอาวางไว้นี่ กินน้ำก่อน กินน้ำอิหยังบ่เหลืองเหลือง โอ้ย ชีวิตคิดไฉน ถ้ากบเจ้าถ่าข้อยบ่ อืม ทนไม่ได้ หักครึ่งแล้วกัน มา เสียงมันไต่เขียดติเฮ้ย
ไอ้ปู
ไต่อีปู
ไอ้ปู
ไปไต่ในเปียง
งานของทาง
หันล่ะไปไต่ในเปียง อีปูมาดองไว้แหม เอาสักหน่อย อืม ยังมีความเผ็ดจ้ะ อืม ขนาดว่าพริกอ่อน ผักของบ่หลายๆ อืม ยุง อืม ยุง ว้าย เผ็ด ว่าแม่นพริกอ่อนบ่แม่น
อืมร้านนุ่งใส่หมดแล้ว
เผ็ดพริก
เอาเบียร์เจ้าไป
เนี่ย ยังว่าน้ำเหลืองๆยังว่านี่อยู่
กินข้าวหิวข้าว แน่ น้ำส้ม น้ำโออิชิ
อ่ะ พอแล้ว กินพอ หอมปากหอมคอ นิดๆหน่อยๆ กินบ่ค่อยได้หลายเดี๋ยวนี้ แสบท้อง มันเป็นกรด ถ้าแม่นสมัยแต่กี้นะคำละหน่วยพี่น้อง คำละหน่วยอีหลีบักพริกข้อย กับปลาแดก บ่แม่นกับส้มงัวด้วย กับปลาร้าฉีกปลาร้าแล้ว
อืมยุง
คำละหน่วย
จุดยายุงมันบ่
สมัยก่อนเนี่ย อายุประมาณสิบสี่สิบห้าปี กินปลาร้าฉีกออกปลาร้า แล้วก็พริกเนี่ยหน่วยส่ำเนี่ยกินคำละหน่วยละหน่วยเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้กินบ่ได้ เพราะว่าเราหนักเผ็ดมาตลอด เป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคกระเพาะกินบ่ได้เผ็ด เป็นคนที่มักเผ็ดแต่ว่า เดี๋ยวเนี้ยถ้าแนวกินอันใดบ่เผ็ดก็คือกินบ่แล้วข้าว แต่ว่าเผ็ดก็ต้องกินแค่คำเดียว คำเดียวนั่นล่ะ แล้วข้าว
ไปของกินน้ำเนี้ย
<laughs> ผู้ทางหลังว่าเอาไส้กรอกมากินนำแหน่ <laughs> งึดหลาย ไส้กรอกเจ้าของเฮ็ดก็ว่าแซ่บเนาะพี่น้อง อืม อื้อ ผักเอามาหลายหลายเกือบหมดแล้ว หวานดีผักก็ได้ มาเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ มาจากขายของ คิดได้ก็เลยมานั่งบ่มีคลิปลง อืม สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ